ไข่กาเอ้ยไม่ใช่ มาแกะกล่อง มาแกะซองพัสดุกันนะคะ อันนี้เป็นพัสดุที่เราได้ซื้อมา นานแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้แกะแกะเลยนะ คนเห็นไหม ของแถม อุ๊ยแกะไม่ออกอะทุกคนเออได้แล้วออกแล้ว
กินได้ด้วย
แล้วก็ แล้วก็ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยการ์ดแถมอันนี้เรามีเยอะมากแล้ว
ปังแล้วก็แอปเปิ้ล
แล้วก็มีอะไรอีกนะ โอเคหมดแล้วซองนี้นะ
มีอะไรให้กินอีกเฮ้ยในห้องน้ำมีของกินไหม เดี๋ยวไปดูขอไปดูในโถโถส้วมก่อน
ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเรากลับกล้องก่อน
อะไรแบบเดี๋ยวลองดูดิ
ถ้าทุกคนเห็นไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะ
แล้วทำไมมันกระโดดยากจัง อ้าว อุ้ยเราอ้วกได้นะแต่ไม่รู้ว่าอ้วกเอาไว้ทำอะไรสิ
อ่า ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์แถมอีกแล้ว ร้านเขาแถมเยอะจริง
โอเคกินในห้องน้ำล่ะ
ตอนนี้เรามีที่เก็บของเขาแล้วนะ
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมีอยู่ คุกกี้คุกกี้คุกกี้ด้วย แต่มันกระโดดขึ้นไม่ได้อะดิกีตาร์ หรือว่าต้องตุ้มตัวใหญ่กว่านี้ อันนี้เราเอ้ยเอาเมื่อกี้กระโดดค้าง โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวลองไปดูตรงนู้น ลองกระโดดลงชักโครกดูเฮ้ยมีอมยิ้ม ของโปรดของเด็กๆอ่ะ ของโปรดของเด็กๆของโปรดเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเคลองไปดูเผื่อข้างนอกมีอมยิ้มอยู่ข้างล่างบ้างกิ้งไปก่อน ค่อยๆคลานไปเพราะว่าเมื่อกี้แพมเพิร์สก็ตุงแล้วเนี่ย
ทุกคนค่ะ
มีใครเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ไหม โอเคไปดูใกล้ๆสิ โอ้มีหลายห้องเลยเฮ้ย อันนั้นมันกินได้หรือเปล่าดำๆอ่ะ
มันฟินมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเครื่องดูดฝุ่น เฮ้ย โอเคต้องคอยแอบ
ใส่ซองใส่เก่ากันนะคะ คือเราสั่งจากร้านนี้ก็ไม่ต่ำกว่า
กินได้ไหม แอบไม่รู้ได้หรือเปล่าอันนี้ล่ะ แท่งไม้เหรอ กินแท่งไม้ได้หรือเปล่า
โอ้
ประตูเปิดอยู่พวกเรา ออกไปสำรวจโลกกว้างหน่อยดอกไม้กินได้ไหม อุ้ยแต่รถมันอุ้ยมีรถด้วยกลางทางถนน ไปทางไหน ทางนี้เหรอ
เก็บก่อนนะ
โอเคโอเค ก่อนกำลังไป
คือเราสั่งของเขาอะ
โอ้ยดีนะมันไม่มาเลนนี้
ไม่ใช่แปลว่าเขาอันนี้ดีนะทุกคน
โอเคเราจะวิ่งไป เห็นมีประตูบ้านเปิดอยู่นะทุกคนไม่รู้บ้านใคร
เป็นเพราะเราอยากได้
เผื่อเขามีของกินอะไรดีๆ
คือแบบตกใจตั้งแต่เขาบอกราคาแล้ว
รถก็เยอะเหลือเกินว่ะ
สิบห้า ตั้งแต่สิบห้าเลย
ไม่เราออกไปเดินทำไมบนถนน บนอ้าวโดนอีกแล้ว รถเหยียบเด็ก
เราก็จะใส่ไว้ในนี้นะคะ เป็นกล่องเก็บของแถมนั่นเอง แล้วก็จะไปขายต่อนั่นเองนะคะ
เดี๋ยว มีร้านขายอาหารอยู่
แล้วก็จะมาดูกันนะคะว่าการ์ดแถมอ่ะ
ตีไม่อีเว่นสาขาไหนเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย
เขามีอะไรบ้าง
ตุ้ยแถวไหนเนี่ย
มันจะเหมือนร้านที่เราเคยไปซื้อหรือเปล่า
นี่เลยร้านนี้เลย
ถ้าทุกคนเห็นก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นเพราะกล้องเรามันมันไม่ได้ซูมเนาะ
ได้หรือเปล่า ว้าวเป็นแถบ เจ้าของร้านก็อยู่ด้วยเสร็จแล้วทีนี้ กิน กินให้เกลี้ยงกินให้เกลี้ยง กินให้เกลี้ยง โอเค กินเยอะๆจะได้อ้วนๆโตเร็วๆกินขนมกินได้ไหมโอเค
นี่นะคะก็จะเป็น การ์ดที่เราซื้อมา
เสียดายพวกนี้
อัลบั้มคือตอนนี้เราเปลี่ยนอันนี้ใหม่แล้วนะ เราเห็นว่ามันสีเข้ากันเราก็เลยเปลี่ยนแล้ว
เรียบเลยอ่ะ โอเคเราต้องเรากินคนได้ไหม เด็กปีศาจอ่ะ เหมือนกันมีของกินเหมือนกัน
มันดีมากเลย เราจะทำแบบนี้
เก็บเก็บก่อนตัวเราเหมือน
ตัวนี้มันพัง
ถ้าทุกคนสังเกตอะตัวเราเริ่มเริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะ Cannot eat too big บางอย่างเราก็กินไม่ได้ถ้าไหนมันใหญ่เกินไป
หรือว่าเราหรือว่าเราต้องตัวใหญ่ก่อน
ใช่ดูดิอ่ะดูดิอ่ะเริ่มใหญ่แล้วล่ะดูนะ
อ้าว
กล้ามใหญ่หรือตูดใหญ่
นี่นะคะ
หาอะไรกินแถวถังขยะหน่อยสิ ตุงๆนะแต่ยังไม่เหลืองถ้าเหลืองๆนี่คือตัวใครตัวมัน
เราจะมารีวิวอุปกรณ์ในการขายการ์ดกัน
เฮ้ยมันมีแดงกับเขียวเลย
นี่นะคะก็จะเป็นกล่องใส่ซองใส่นี่ก็จะเป็นกล่องเปล่านั่นเองอันนี้คือเราจะรีวิวแบบคร่าวๆไปก่อน
ดูดิเราตัวใหญ่กว่า ใช่หรอ
กล่องใส่แบบเป็นกล่องเปล่าด้วย อันนี้เป็นกล่องใส่ของกระจุกกระจิก
มีเขียวเขียว
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ซองใส่นะคะ
เด็กกินขยะครับออกห่างอเนจอนาถ
แล้วก็อัลบั้ม อันนี้เป็นกระปุกใส่อันนี้ค่ะ
ไม่มีอะไรกินแล้วต้องกินขยะ โอเคโอเคโอเค
มาเปิดให้ดูเลย
เขียวๆเรา
ก็จะเป็นฟันที่เพิ่งหัก เมื่อตอนเที่ยง มันมีอยู่ซี่หนึ่งที่เพิ่งหักเมื่อตอนเที่ยง คือดึงแบบดึงเลย แล้วก็มีเป็น กล่องใส่อันนี้
อาหารชั้นดี
เออการ์ดแถมนะคะ แล้วก็เป็นสเปรย์ฉีดเนาะ แล้วก็สติกเกอร์
นี่มันเด็กอะไร
ทุกคนเห็นสติกเกอร์ไหม
ตัว
สติกเกอร์นะคะ แล้วก็มีเป็นของแถมนะคะ แล้วก็เป็นสีเนาะ แล้วก็ <laughs> อันนี้เป็นกล่องเปล่า อันนี้เป็นกล่องใส่ดาบนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระดาษที่เราไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็เป็นโมเดลเนาะ คือแบบ เฮ้ย ลืมรีวิวตรงนี้
มีกองขยะอยู่อีก
นี่ก็จะเป็นที่ใส่ซองใสนะคะ
ฉันอยากจะลอง
ซองใสที่ว่าเราเอาไว้ใส่พวงกุญแจเนาะ แต่ว่า คือตอนนี้ไม่มีแล้ว แล้วก็ในนี้ก็รีวิวแบบคร่าวๆเลยอันนี้เป็นที่ใส่ ที่ใส่รูปภาพเรานะ
แดงแก่เลย โอเค เฮ้ยข้างหน้ามีสนามบาสอยู่สนามอะไรอ่ะ
ก็ด้านล่างเนี่ยเราจะรีวิวแต่ของที่เราใช้แพ็กเกจเท่านั้นนะ อันนี้นะคะก็จะเป็น เหมือนเป็นลิ้นชักอะแค่อันนี้มันจะเป็นกล่องนะ นี่ก็จะเป็น สิ่งของที่มันรกสุดๆเลย
ทำร้ายเด็กทารกอย่างฉัน
อันนี้นะคะ อันนี้ก็นี่นะคะเป็น อันที่เราใส่อันเนี้ยโพสอิทใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กระดาษโน้ต แล้วนี่นะคะก็จะเป็นที่เก็บรูป คือมันหลายอย่างอะ เลือบคร่าวๆเลยเนาะ
อ้วกไปหมดโอ้ยโอเค
ก็อันนี้ไม่ค่อยได้รีวิวเยอะนะทุกคน เพราะวันนี้เราถ่ายโทรศัพท์ของแม่นั่นเอง
ปีศาจหรือเปล่าดูดิ ใหญ่กว่าหมาอีก มาอีกแล้วเจ้าแก๊งเด็ก
แล้วก็มีเป็นแบงค์ร้อยนะ นี่เป็นแบงค์ร้อยของคุณแม่ คุณแม่ฝากไว้ที่เราเราก็เลยเก็บไว้ตรงนี้นะคะ
แต่ผมว่าผมติดใจในรสอาหารของเด็กแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวยาที่ทำให้เราแบบกินเยอะขึ้นก็ได้อะ ที่กินเยอะนะคะ แล้วก็บำรุงอาหาร ก็จะเป็นยาสามขวดนี้เลย สามขวดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโอเมก้า อันนี้ก็จะเป็นแคลเซียมนะคะ แต่คือแบบเป็นเยลลี่เนาะ แต่อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันตับปลานั่นเอง คือ อันนี้อร่อยมาก อันนี้เป็นเยลลี่เห็นไหม อันนี้ก็เยลลี่ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วย บ๊ายบาย
อาหารนี่แหละ กินให้หมด